สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เจอกับบ่าวลอง Channel เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อนี้สวดอภิธรรมหลวงตาจ่อยเนาะ ถือว่าเป็นคืนแรกเนาะพี่น้อง คืนนี้เป็นคืนให้บุญเนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นสวดอภิธรรมให้เป็นคืนแรกเนาะพี่น้อง ก็ความสูญเสียนี่ก็บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดเนาะพี่น้อง ก็มันก็เกิดขึ้นแล้วก็ต้อง มันก็หนีบ่ได้เนาะพี่น้อง เวียนว่ายตายเกิดเนาะพี่น้อง บ่แม่นไอ้ญาติโยมหรือว่าพระ เพราะว่าเป็นพระนี่ก็ดีจั่งหนึ่ง เพิ่นบ่ตายเนาะพี่น้อง เพิ่นเป็นอิหยังล่ะ เพิ่นบอกว่าคันญาติโยมตาย แต่พระเพิ่นว่าเป็นอิหยังล่ะพี่น้อง มรณภาพเพิ่นว่า <laughs> มรณภาพว่าซั่นพี่น้อง นี่เพิ่นมอบปัจจัยไทยธรรมเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าผู้ใดบ่อยากตายให้มาบวชเป็นพระว่า พระเพิ่นสิมรณภาพว่าซั่นพี่น้อง <laughs> โอ้ บ่าวลองก็ได้ยินเพิ่นเว้ามาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
ที่ทำคืนนี้เป็นครั้งแรก อันที่สอง พระชุดของสังแก้วอ่อน อันที่สอง
บ่าวลองก็ทำคลิปแต่ญาติโยมเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาทำคลิปให้ครูบาเนาะ พระเนาะ ให้เพิ่นได้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามคลิปบ่าวลองเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอ้ นี่แหละครั้งแรกในชีวิตของบ่าวลองเนาะพี่น้อง บ่าวลองได้ทำคลิปพระมรณภาพเนาะพี่น้อง มีแต่ว่าญาติโยมมีแต่ตายเนาะพี่น้องเนาะ ก็
อันที่สาม เป็นเอาไว้ตัวเอง เป็นวันที่สอง ตัวเอง ขณะที่สี่เป็น ขอสวดเพลงสวรรค์เงียบว่า ขอความผิดพลาดต่ออยู่ ขอขอบคุณหลายๆ จากญาติโยม อภิธรรมในคืนนี้
บ่าวลองก็ขอบคุณเด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คน บ่าวลองก็อยากเป็นผู้หนึ่งอีกในส่วนของยูทูบเนาะพี่น้อง บ่าวลองก็เฮ็ดมาเกือบ 2 ปีเนาะพี่น้อง ก็ยังขาดผู้ติดตามอยู่หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็จั่งใดก็ฝากช่องบ่าวลองไว้แหน่เด้อพี่น้อง ให้พี่น้องได้ติดตามบ่าวลอง พอได้ไปนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ คลิปอาจสิบ่ถูกใจหรือว่าพี่น้องบ่มักก็หลับหูหลับตากดติดตามบ่าวลองเด้อพี่น้องเนาะ <laughs> ให้บ่าวลองได้มีโอกาสได้ไปยืนในจุดคือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวลองก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้าเนาะพี่น้อง สู่ผู้สู่คน บ่าวลองก็ทุ่มเทเนาะ บ่าวลองนี่มักทำคลิปเนาะพี่น้อง อาจสิบ่มีอิหยังก็ตอบแทนอิหยัง บ่าวลองก็เฮ็ด เฮ็ดหยัง เฮ็ดเพราะได้ความใจมักเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เห็นได้ติดตามการเคลื่อนไหวของบ่าวลอง ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ก็อาจสิเห็นว่า บ่าวลองเพิ่นเฮ็ดอิหยัง ว่าแต่ละมื้อเพิ่นเคลื่อนไหวอิหยัง การมีงาน การทำบุญ การอาจสิเป็นงานโศกงานเศร้า อาจสิเป็นงานรื่นเริง อาจสิเป็นงานบุญก็ได้เนาะพี่น้อง บ่าวลองก็สิได้เฮ็ดให้พี่น้องได้ติดตามเนาะพี่น้อง ให้ได้เบิ่งเนาะ ให้ลูกหลาน หรือว่าพี่น้องทุกหม่องทุกแก่ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะพี่น้อง
สำหรับผู้ใดมาบ่ทันก็คือเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม ในคืนนี้ ก็ได้ออกสื่อออกเสียงกันมาเด้อ ที่ยังขาดอยู่ ก็ได้เตรียมเป็นไปแล้วก็ได้ ขอเชิญที่ว่าเราได้พิจารณา
มื้อนี้บ่าวลองก็คงสิจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยติดตามกับบ่าวลองใหม่เนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวลองกล่าวคำว่า สวัสดีครับ